และทางจะไกลไกลอีกสักเท่า
ก็สวัสดีนะครับ ผู้นำ เครือข่ายธุรกิจ Giffarine ทุกท่านนะครับ ผมเป็น ผู้นำเครือข่าย Giffarine จากจังหวัดเพชรบุรีครับ ขอแนะนำผู้ที่ร่วมทำธุรกิจกับ Giffarine กับเรามาตลอดนะครับคุณสุวนัท กล่อมอยู่ครับ วันนี้ได้รับหน้าที่นะครับขอบคุณบริษัทอย่างสูงนะครับที่ให้เกียรติผมได้มาแชร์ประสบการณ์หรือมาเล่าประสบการณ์ว่าเราทำอย่างไร ถึงได้ไปท่องเที่ยวต่างประเทศทุกปีที่จริง Giffarine น่ะพาพวกเราไปท่องเที่ยว Giffarine ไปท่องเที่ยวต่างประเทศมาหลายประเทศแล้ว แต่ที่ผมได้ไปก็เริ่มตั้งแต่มีการแข่งขันแฟนตาสติก คือหลังจากที่ผมได้ออกจากงานประจำแล้วก็มาทำ Giffarine เต็มตัวจริงๆแล้วแล้วก็อ่านแผน Giffarine แล้วแล้วก็คิดว่า งานพวกนี้เราทำได้อะไรที่ Giffarine ให้ นะครับ เราทำได้โบนัสทุกอย่างที่ Giffarine ให้เราต้องทำให้ได้ นะครับแล้วก็ใช้วิธีการนะครับ วิธีการที่ขออนุญาตนะครับในที่นี้ ใครที่มีตำแหน่งตั้งแต่ Gold Star ไปแล้วครับขอมือหน่อยครับ โอ้โหจะมีคนไปตุรกีกับผมเยอะเลย นะฮะเพราะคนที่จะไปตุรกีได้ก็คือคนที่มีตำแหน่งตั้งแต่ Gold Star ขึ้นไป สำหรับคนที่ยังไม่ถึงนะครับก็ ทำ รีบๆทำนะครับแล้วไปแน่นอนครับได้ไปแน่นอนนะครับอันนี้เป็นประสบการณ์ที่ผม ผมใช้หลักอย่างนี้นะครับหลักสาม สามกสี่ส นะครับ สามกสี่สคืออะไร อันดับแรกที่ผมใช้ นะครับก็คือการกำหนดจิต จิตคือพลังงานรูปหนึ่งซึ่งมองไม่เห็นแต่จริงๆแล้วมันคือพลังงานรูปหนึ่ง นะครับ ผมเคยมาฟัง คนที่พูดตรงนี้ เป็นร้อยครั้งนะฮะ แล้วคิดว่า สักวันหนึ่งผมคงได้รับเกียรติจากบริษัท ให้มายืนตรงนี้ ผมกำหนดจิตมาตั้งนานแล้วและวันนี้ผมก็ได้รับเกียรติจากบริษัทที่ให้ผมขึ้นมาแชร์ประสบการณ์ตรงนี้ครับขอบคุณบริษัทครับ การไปต่างประเทศของผมเนี่ยผมกำหนดจิตว่าผมจะต้องไป ไปทุกครั้งที่บริษัทมี ที่บริษัททำได้ นะครับต้องทำยังไงกำหนดจิตก็คืออันดับแรกนะครับ ผมต้องไปเพราะ มันเป็นโบนัสทำงานหนึ่งปี โบนัสทำงานรายเดือน เราได้รับมาทุกเดือน จากเราทำใหม่ๆเราก็ได้ สี่พันสองร้อย ห้าพันหกร้อย ถึง แปดพัน เราก็ได้โบนัสรายเดือนโบนัสรายปีเราได้รับทุกปีปีละ หกหมื่น คือสิบสองเดือนปั๊บได้โบนัสสะสมแต้มครบยี่สิบสี่แต้มรับมาจน ไม่รู้กี่ครั้งแล้ว โบนัสรายปีเนี่ยบริษัทกำหนดให้ว่าถ้าเราทำงานอยู่ประจำ แต่ถ้าเรา ทำอย่างสม่ำเสมอเนี่ยเราได้ไปท่องเที่ยว การได้ไปท่องเที่ยวเนี่ยเมื่อกี้คุณหมอตั้มมาพูดเรื่องประสบการณ์การไปท่องเที่ยวใครเข้ามาจะเห็นนะครับว่าการไปท่องเที่ยวต่างประเทศเนี่ยมันมีความสุขอย่างไร มันมีความสุขเพราะว่าโอกาสที่เราจะได้ไปท่องเที่ยวเนี่ยถ้าเราใช้เงินตัวเองนะอยากไปไหมครับ ไม่อยากไปเพราะอะไรครับ เอาไว้ใช้อย่างอื่นดีฝ่าใช่ไหมครับแต่ถ้าไปอย่างที่ผมเคยใช้สโลแกนว่าอิ่มจังตังอยู่ครบมาเอาไหมครับ เผลอๆได้ pocket money กลับมาด้วยทุกครั้งนะครับจะมีคนได้แบบนี้ทุกครั้ง อันดับแรกคือมันเป็นโบนัสรายปีที่เราต้องไปต้องทำนะครับผมก็เริ่มทำจริงๆแล้วก็ทำนะครับอันที่สอง เราต้องไปเพื่ออะไรเพื่อเป็นแบบอย่างของทีมงาน เรามีทีมงานเป็นร้อยๆมีตำแหน่งสูงๆทีมงานถามว่า พี่เคยไปเที่ยวต่างประเทศไหมถ้าเราไม่เคยไปเราจะรู้สึกยังไงครับ เออเอออืมอืมพี่เป็นยังไงไปต่างประเทศบรรยากาศเป็นยังไงเออก็พี่ก็ยังไม่เคยอะน้อง เราก็จะเกิดบรรยากาศอย่างนี้แต่ถ้าเราได้ไปเราได้กลับมาเล่าให้ลูกทีมฟังให้ downline เราฟัง เราก็จะเป็นแม่เหล็ก เป็นพลังจิตที่จะดึงดูดทีมงานเราให้ไปด้วย นะครับ อันที่สาม ผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบท่องเที่ยวต่างประเทศ แล้วก็บอกจริงๆคือชอบแบบฟรีนะครับ แต่ชอบทำงานแต่ถ้าให้เสียตังค์ไปเนี่ย มันเสียดายสตังค์ นะครับแต่ถ้าท่องเที่ยวฟรีเนี่ยให้ทำงานเนี่ยไป มันเป็นสถิติอย่างหนึ่งในการที่ท่องเที่ยวต่างประเทศ นะครับเป็นสถิติอย่างหนึ่งที่เราต้องสะสมว่าเราผ่านประเทศนี้ประเทศนี้ประเทศนี้มาประเทศนี้เขามีดีอะไรบ้างไปศึกษา นะครับ มีสถานที่อะไรบ้าง คนที่นั่นเขาเป็นยังไงเขาดำเนินยังไงเป็นยังไงแล้วเราก็เอากลับมา เก็บ ความทรงจำนี้ไว้ดีๆไว้กับเรา นะครับแล้วก็เอาไว้เล่าให้ ทีมงานฟังหรือลูกหลานฟังนะครับ อันนี้สำคัญ จิตผมกำหนดเสมอว่าผมไปคนเดียวหลายครั้งไม่สนุกครับ แต่ถ้ามีทีมงานไปด้วย มันมีความสุขแบบบอกไม่ถูก ใครไม่ใครไม่เคยพาทีมงานไปลองไปแล้วเอาทีมงานไปด้วยสิครับมันมีความสุขจริงๆแล้วถ้าเราไปกันเยอะๆนะครับผมไปแรกๆผมไปคนเดียว นะครับไปรหัสเดียวเลยไม่รู้จักใครเลยเห็นเขาไปถ่ายรูปกันเขาไปส่งกันเฮฮาที่สนามบินสุวรรณภูมิเรานั่งจ๋อง คิดเสมอสักวันหนึ่ง สักวันหนึ่งกำหนดจิตไปเลยสักวันหนึ่งฉันจะต้องพาทีมงานฉันไปให้ได้ สักวันหนึ่งฉันจะต้องมีทีมงานที่ใหญ่โตแล้วต้องไปให้ได้ แล้วเดี๋ยวผมจะบอกว่าผมพาไปได้ทุกวันนี้ผมจะพาทีมงานล่าสุดเนี่ยไปเซี่ยงไฮ้ผมพาไปได้หกรหัสครับ เพราะเรากำหนดจิตของเรา นะครับกำหนดจิตของเรา ทีนี้ถ้าเราจะไปต่างประเทศกำหนดจิตยังไงวิธีการของผมนะครับอาจจะไม่เหมือนของใครก็แล้วแต่วิธีการของผมเนี่ยผมจะสร้างแรงบันดาลใจให้ตัวเอง อย่างตอนนี้ปีนี้เราจะไปไหนครับ ตุรกีรู้ไหมครับว่าผมดูสารคดีตุรกีเนี่ยเกือบทุกวัน ดูว่าตุรกีนะมันมีที่เที่ยวไหนบ้าง แล้วถ้าเกิดเราไปแล้วก็สร้างบรรยากาศว่าถ้าเราไปอยู่ตุรกีเนี่ย เราจะ เจอคนแบบไหนสถานที่ตรงนั้นมันเป็นยังไงอากาศมันเป็นยังไงนะครับ ดูไปหมดแล้วนะครับว่าตุรกีเราจะไปยังไงแล้วผมก็จะวาดภาพ นะวาดภาพเก็บไว้ในจินตนาของผมว่าถ้าผมจะไปตุรกีเนี่ย วันแรกที่นึกถึงอะไรรู้ไหมฮะตุรกีเนี่ย ใครเคยดูหนังเรื่องอาลาดินตะเกียงวิเศษมั้งครับ เคยดูไหมครับ ไหนยกมือหน่อยครับใครที่เคยดูแสดงว่าอายุไม่น้อย เพราะเด็กรุ่นหลังๆจะไม่รู้เรื่องอาลาดิน นะฮะจะไม่รู้เรื่องอาลาดินว่าขี่พรมไปยังไง ปั่นตะเกียงยังไงยักษ์ถึงออกมาอะไรยักษ์ให้อะไรบ้าง ประเทศตุรกีนะผมนึกถึงอาลาดินตะเกียงวิเศษเลยจะมีพรมมีวิหารมีคนแต่งตัว ภาพแรกที่ผมนึกก็คือนึกว่าวันที่มีงาน Fancy Night ถ้าเราไปตุรกีเราคงจะต้องแต่งตัวแบบนี้นะผู้หญิงคงจะแต่งผมอย่างเงี้ยผู้ชายก็คงจะแต่งตัวแบบนี้ใส่เหมือนกับ อะไรอ่ะ เขาเรียกอะไรเป็นสุลต่านใช่ไหมใส่รองเท้าแหลมๆอะไรเงี้ยพกกริด แต่ก็ไปต่างประเทศคงพกกริดไม่ได้ฮะเพราะผ่านไม่ได้แน่นอนนะครับ นึกถึงว่าเออถ้าเราไปอยู่ตรงนั้น จัดงานที่โรงแรมก็คงจะไปถ่ายรูปกันเพราะ Giffarine นะพอถึงเวลาปั๊บแต่งตัวมาเสร็จอ่อนอื่นไม่ต้องทำอะไรฮะเวลาไปสนุกมากๆถ่ายรูปค่ะ ทุกมุมทุก action ถ่ายรูปก็สนุกสนานในเรื่องถ่ายรูปนะครับ อ่าคงได้ไปนั่งลงล่องเรือที่ที่ตุรกีเนี่ยเขาจะมีช่องแคบเรียกว่าช่องแคบช่องแคบบอสฟอรัส เวลาคนไปตุรกีก็จะไปล่องเรือ ล่องเรือผ่านช่องแคบตรงนั้นอะนะครับเราก็นึกบรรยากาศว่าถ้าล่องเรือเนี่ยมันก็ต้องเป็นอย่างนี้แน่นอนเนี่ยมีรูปนะครับไม่รู้เนี่ยล่องเรือผ่านช่องแคบบอสฟอรัสนะครับ แล้วช่วงที่ไปตุรกีเนี่ยผมไป search ไปแล้วก็น่าจะไปเดือนประมาณเดือนพฤศจิกา ตุรกีพฤศจิกา search แล้วฮะในอินเทอร์เน็ตอุณหภูมิประมาณสิบสี่องศา ก็ คงไม่หนาว แต่สำหรับคนไทยก็คิดว่าหนาวนะครับใช่ไหมครับคนไทยสิบสี่องศานี่หนาวไหมครับ หนาวแล้วคนไทยชอบมากเวลาไปต่างประเทศได้ใส่เสื้อโค้ทได้ใส่เสื้อสวยๆโดยเฉพาะคุณผู้หญิงนี่ชอบจริงๆ โอ้ยใส่เสื้อแบบเดินรองเท้าผมผมก็ไปผมก็มีความสุขที่เห็นเขาเดินเงี้ยก็คงจะคงจะต้องเนี่ย แต่งตัวแบบเนี้ย ใส่เสื้อโค้ทนะไปถ่ายรูป นะครับถ่ายรูปหน้าหน้าอะไรหน้าสุไปต่างประเทศก็ตุรกีก็จะเป็นสุเหร่า สุเหร่าหรือเขาเรียกมอสนะมอสสีฟ้ามอสอะไรเงี้ยนะครับเป็นวิหาร แล้วก็คงจะได้เนี่ย พอลงรถบัสปั๊บ เราก็สนุกสนานในการทำอะไรครับ ถ่ายรูปต้องถ่ายรูปอยู่ตรงไหนต้องถ่ายรูปก่อนเอาไปไหนครับ เอามาให้ทีมงานดู เนี่ยบรรยากาศตรงนี้มันเป็นบรรยากาศที่เราก็สร้างอยู่ทุกวัน นะครับแล้วก็นึกถึงว่าเออถ้าทีมงานเราไปเราคงจะเป็นอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้น นี่คือบรรยากาศที่นี่คือกำหนดจิตว่าเราจะเอาตรงนี้เราจดจดจ่อว่าเราต้องไป นะครับเราต้องไปนะครับอันนี้ ไม่สงวนลิขสิทธิ์นะครับ หลักสามกอของผมมีอะไรบ้างกำหนดจิตที่หนึ่งอันที่สอง กำหนดเป้าหมายทำงาน นะครับ เป้าตุรกีเนี่ยเขาก็บริษัทก็จะจัดเป้าไว้ให้ว่าต้องไปเท่าไหร่ Gold Star ทำเท่าไหร่กี่เดือนจะไปเท่าไหร่นะครับเป้าหมายการทำงานทำงานรายวัน เมื่อได้เป้าหมายจากบริษัทแล้ว เราก็ทำงานรายวันนี่ครับวันหนึ่งเราจะทำงานให้ได้เป้าเท่าไหร่ เดือนหนึ่งเราควรจะทำเป้าเท่าไหร่ นะครับกำหนดเลยแปดเดือนเนี่ยเราจะทำเป้าเท่าไหร่นะครับ เป้าหมายของกลุ่มแกนกลาง Gold Star นะครับ Gold Star ที่เราจะไปเนี่ยเมื่อกี้ผมถามแล้วนะครับต้องคนที่จะไปต้องเป็นผู้นำระดับ Gold Star ขึ้นไป เราก็ กับตัวเองตัวเองเราต้องทำให้เป็นต้นแบบ แล้วก็คุยกับทีมงานทุกระดับ ว่าใครจะไปบ้าง ถ้าจะไปเราควรจะกำหนดอย่างไร นะครับ เป้าหมายกลุ่มแกนกลางพาราไดซ์ ผมนี่สวมหมวกสองใบเพราะตำแหน่ง Exclusive ก็ต้องมีกลุ่มแกนกลางพาราไดซ์ด้วยนะครับ อ่าอย่างตุรกีบริษัทกำหนดว่า Gold Star แปดเดือนต้องทำยอด เจ็ดแสนสองหารเฉลี่ยเดือนละ เก้าหมื่น พี วี เยอะไหมครับ หลายคนบอกเยอะเว้ย หลายคนบอกไม่เยอะ ถ้าคิดว่าไม่เยอะ มันไม่เยอะจริงๆคิดว่ามันไม่เยอะไม่เยอะจริงๆครับแล้วถ้าเป็นกลุ่มพาราไดซ์เนี่ย หกล้านโอ้โหต้องหกล้านแต่ทำ แปดเดือน นะครับถ้าเฉลี่ยก็เดือนหนึ่งยอดแกนกลางพอได้ไม่ต่ำกว่า เจ็ดแสนห้าหมื่น พี วี เราไม่ได้ทำคนเดียว นะครับเราไม่ได้ทำคนเดียว นะครับ อันที่สามหลักสามกอของผมก็คือกำหนดวิธีการ เรารู้เป้าแล้วว่า Gold Star เก้าหมื่น พาราไดซ์ต้องเดือนละ เจ็ดแสนห้าหมื่น ทำอย่างไร นะครับ ยอดแกนกลาง Gold Star เนี่ย เก้าหมื่น พี วี ต่อเดือนจะใช้อะไรบ้าง ใช้ยุทธวิธีอะไรบ้างที่จะได้ เก้าหมื่น พี วี เราอาจจะไม่ใช้ขีอย่างเดียวแต่เราใช้หลายหลายอย่าง เพราะการทำ เก้าหมื่น พี วี ต่อเดือนเนี่ยมันได้อะไรเยอะมากนะครับมันได้อะไรเยอะมาก ยอดแกนกลางพาราไดซ์ เจ็ดแสนห้าหมื่น จะใช้วิธีการอะไรบ้างที่จะให้ได้ เจ็ดแสนห้าหมื่น พี วี ทุกเดือนอย่างน้อย เจ็ดแสนห้าหมื่น นะครับ ผมก็ใช้หลักสี่สอ สอที่หนึ่งคือสร้างยอดกลุ่ม Gold Star เก้าหมื่น ยอดกลุ่ม Gold Star เก้าหมื่น ทำอย่างไร วันละ สามพัน พี วี สาม สาม เก้าไหมครับ วันละ สามพัน พี วี ทำยังไงให้ได้ สามพัน พี วี นะครับถ้าเราออกไปเอง ไปแนะนำสินค้า ไปคุยกับสมาชิก ไปคุยกับคนใหม่ วันละ สามพัน พี วี คิดว่ายากไหมครับ ไม่ยากแต่เราทำเปล่าครับทำคนที่จะไปทำให้ได้นะครับวันละ สามพัน ผมใช้ทุกวัน วันละ สามพัน วันไหนก็แล้วแต่ต้องไม่ได้ต้องให้ได้ต่ำไม่ได้ต่ำกว่า สามพัน แน่นอนนะครับวิธีการที่ผมทำแล้วก็เจริญเติบโตทีมงานเจริญเติบโตก็คือ ผมบอกทีมงานเลย สามพัน นะทำไม่ยากหรอก คุณสร้าง Bronze Star ในสายงานคุณอ่ะวันละคนได้ไหม วันละคนไม่ใช่ติดตัวนะครับอาจจะเป็น downline หลานแล้วก็แต่ทำให้เขาเป็น Bronze Star วันละคน Bronze Star หนึ่งคน หนึ่งพันห้าร้อย พี วี ใช่ไหมครับ ถ้าได้เกินถือเป็นกำไร ส่วนที่เหลือเราใช้วิธีการดูแลสมาชิกเก่า สมาชิกเก่าเรามีเท่าไหร่ หนึ่งพันห้าร้อย พี วี เนี่ยเราโทรหาคนสักห้าคนคิดว่าได้ไหมครับโทรศัพท์เดี๋ยวนี้เทคโนโลยีสูงมาก เราไม่ต้องไปหาเขาเราใช้โทรศัพท์โทรใช้ไลน์ได้ไหมครับใช้ไลน์มีอะไรแนะนำจัดสินค้าใหม่ๆไปให้เขาเออเธอลองใช้ตัวนี้ดูส่งไลน์ไปให้เขานะครับทำทุกวันนะครับวันหนึ่งถ้าเราทำอย่างนี้วิธีสูตรที่หนึ่ง เก้าหมื่น ผมทำสูตรนี้มาแล้วครับทำใหม่ๆนะครับทำใหม่ๆได้สูตรนี้มา